โอเคครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงมอดเข็มไมล์ด้วยนะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับ เข้าไปครับ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับมอดนะครับมอดโหลดมาจากใต้คลิปผมได้เลยนะครับโหลดมาขั้นโหลดมาแล้ว แตะไปหนึ่งที กดอันที่สอง มันมี com.rockstargame อยู่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดไฟล์นะครับ แล้วก็กด texdb แล้วก็ txd ครับ มันจะมี 3 ไฟล์นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ของผม Adreno ครับ Adreno ก็ dxt ครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ใช่ลิงก์ดิ ใต้คลิปเดี๋ยวจะมาบอกครับสามอย่างเลยครับ dxt Adreno สำหรับ Adreno นะ กดค้างแล้วเลื่อนลงนะครับ เราจะมีรูปปากกา dxt แล้วก็กด 2 จุดนี่นะครับ 2 จุด 1 ที 2 จุดอีก 1 ที อีก 1 ที แล้วก็อีก 1 ที แล้วมันจะเจอ com.rockstargame อยู่นะครับ กดค้างครับ คัดลอกหรือตัดก็ได้ครับ แต่ผมจะตัด กดไปที่ 2 จุด Android Data แล้วก็วางเลยนะครับ ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูก แล้วก็กดอันขวา replace เนี่ย กดไปเลยครับ จากนั้นเสร็จแล้วเข้าเกมเลยนะครับ รอนะครับ ผมจะทำให้ดู แบบเท่ๆเลยนะ เอาเริ่มใหม่เลย ผมเพิ่งจะโหลดได้ 2 วันนี้เองครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์มอดกดข้ามมาเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา กดขึ้นรถดูนะครับ นี่ครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
What are you trying to achieve?
เดี๋ยวผมขอแคปไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ